สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้ เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีแห่งนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันต้องดวลกับ สิบ นักสู้นะครับโดยการตอบคำถามแบบตัวต่อตัว ใครตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดจะต้องตกลงไปจากเวทีแห่งนี้ หากผู้เข้าแข่งขันของเราสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คนนะครับรับเงินรางวัลจากทางรายการไปเลย หนึ่งล้านบาท แต่ต้องบอกว่าผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับตกลงไปเรียบร้อยแล้วคุณแม็กวีรคณิตนะครับตอนนี้นะครับนักสู้ที่เหลือ ห้า คนบนเวทีเข้าสู่รอบพิเศษของเรานะครับที่เรียกว่ารอบ Quick Round
กติการอบ Quick Round นักสู้ที่เหลือมีสิทธิสะสมเงินรางวัลเพิ่มเติมจากการตอบคำถามในรอบพิเศษนี้ โดยมีเวลาในการตอบข้อละ สิบ วินาที เมื่อนักสู้คนใดตอบคำถามได้ถูกต้อง เงินสะสมจะเพิ่มขึ้นข้อละ สองพัน บาท หากนักสู้คนใดตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที ลงในหลุมประตูกล ซึ่งนักสู้คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ จะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลที่สะสมไว้ทั้งหมด
นักสู้แต่ละคนมีเวลาเพียง สิบ วินาทีนะครับในการตอบคำถามให้ถูก ตอนนี้นะครับสะสมมาแล้ว สองหมื่น บาท มาถึงรอบของคุณปุ๊กันบ้าง มีความมั่นใจไหมครับว่าจะได้ยืนต่อไป
มั่นใจครับ
มั่นใจโอ้โห
ครับผม
มั่นใจแบบนี้เสียงดังฟังชัด ถ้าพร้อม สิบ วินาที ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เจ้าของท่าเต้นมูนวอล์ก
ไมเคิลแจ็คสันครับ
ถูกต้องครับทันเวลานะครับ เหมือนดึงเวลาเลย
ง่ายนะข้อนี้
ไมเคิลแล้วก็เงียบไปสักพักตอบแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันถูกต้องครับเกิดอะไรขึ้นครับ
คือตรงนี้ไม่รู้จริงครับ
เอา
อ้าวทำไมพูดถูก
เออเริ่มไม่ตอบถูกอ่ะ
คือผมดูจากจากตัวอักษรครับ
เรียกว่ามีสติยังดูสะกดคำไปถูกได้คุณปูตอบถูกนะครับสะสมเพิ่มเป็น สองหมื่นสองพัน บาท
เกือบไปแล้ว
ตอนนี้ขึ้นรอบใหม่แล้วนะครับมาที่คุณส้ม เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงห้าท่านเท่านั้น
อืม
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของส้มครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ยี่สิบ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเนี่ย
เย้
ผมขอแบบนี้บ้าง ผมขอแบบนี้บ้าง
อยากได้แบบนี้เหรอ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบห้าแล้วมั้ง
ก็ตอบถูกไง
เก่งอ่ะ เก่งจริงๆ
สะสมเพิ่มเป็น สองหมื่นสี่พัน บาท เพราะฉะนั้นกลับมาที่คุณมุกครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องหมายการค้าสำหรับสินค้าหรือร้านค้า
ยี่ห้อค่ะ
ถูกต้องครับ มาถึงคุณบอล สะสมไปแล้ว สองหมื่นหกพัน บาทจะเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ
ครับผม
โตเกียวเป็นเมืองหลวงของประเทศใด
ตกญี่ปุ่น
ถูกต้องครับ สองหมื่นแปดพัน บาท กลับมาที่คุณตั๊กครับพร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
วันนี้ตั๊กจะหล่อสุดๆหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ประเพณีลอยกระทงแบบล้านนา
ยี่เป็ง
ถูกต้องครับ
ไปก่อน
สะสมเป็น สามหมื่น บาทแล้วตอนนี้ กลับมาอีกแล้วครับคุณปุ๊ครับ
ครับผม
คุณปุ๊ผู้เฉียดฉิวจะได้ยืนต่อไปหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พ่อค้าขายส่ง
ยี่ปัวครับ
ถูกต้องครับ สะสมเพิ่มเป็น สามหมื่นสองพัน บาทรอบนี้ไม่มีใครตอบผิดเลย โอ้โห กลับมาที่ส้มครับ
เร็วมากค่ะ
รวดเร็วเลยนะฮะ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อเรียกอีกอย่างของลิเก
ยี่เก
ถูกต้องครับ สามหมื่นสี่พัน บาทไปแล้วตอนนี้ มาถึงคุณมุกครับจะง่ายหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลาตะเพียน
ยี่ยี่สก
ถูกต้องครับ สามหมื่นหกพัน บาทไปแล้วตอนนี้มาถึงคุณบอลนักสู้ประจำรายการของเราสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณบอลครับแปลว่าสะทกสะท้านใยดีมักใช้ในความปฏิเสธ
ยี่ ยี่สาย
ไม่ใช่ครับ
ยี่ลา
ไม่ใช่ครับ
ยี่โล
ไม่ใช่
ยี่ลามยี่โลยี่เอา
หมดเวลา ส้มครับแปลว่าสะทกสะท้านใยดีมักใช้ในความปฏิเสธ
ยี่หระ
ถูกต้องครับ
ใช่ ยี่ละ
เกือบถูกแล้วแบบยี่ระ
ไปมุ่งใบยี่หลา
ไม่ใช่ นะฮะยี่ระนะครับโอ้โหเคยได้ยินว่าไม่ยี่ระก็คือไม่สะทกสะท้านนั่นเองคุณตั๊กมีอะไรอยากจะบอกคุณบอลหน่อยไหม
หืม
ผมอยากจะเอานักคอมเนี่ยมาเล่นแทนคุณยังจะดีกว่าอีก จริงๆคุณ
โอ้ยเพราะเก่งกาจ
มันง่ายมากแต่ว่าคุณยังตอบไม่ได้อะมัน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  ทำไมวะ
ทำไมวะ
โอ้โห ในเมื่อตอบไม่ถูกนะครับเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้
เฮ้ย
อยากจะพูดอะไรไหมครับคุณบอล
ผมขอให้คุณโชคดีนะคะคุณบริบูรณ์ ดูแล เงินของรายการให้ด้วย นะครับ ผมสละเวทีนี้ให้กับคุณ
ไปเถอะ
ผมสละเวทีนี้ให้กับคุณ
ไปเถอะ
ลงไปเรียบร้อยอีกหนึ่งท่าน เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงสี่ท่านเท่านั้น
ครับ
สามหมื่นหกพัน บาทใครจะเป็นเจ้าของอย่างน้อยๆตรงนี้ มาถึงคุณตั๊กของเรา
มา
ไม่น่าเชื่อเขาคือนักสู้ประจำรายการคนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนเวทีนี้โอ้โห
และผมเองนะฮะจะกู้ศักดิ์ศรีของพี่บอลเชิญยิ้มให้เองครับผม ถ้าเกิดไม่จำเป็นนะฮะ พี่บอลครับอย่ากลับมาอีกเลยพี่ผมอายเขาจริงๆ
คุณจะพูดแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณควรจะตอบข้อนี้ให้ถูก พร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญอ่านคำถามเลยครับ
ถ้าพร้อมสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของตั๊กครับ เมล็ดใช้เป็นเครื่องเทศในแกงกะหรี่และมัสมั่น
ยี่ลา
ถูกต้องครับ วันนี้เขาหล่อจริงๆ สามหมื่นแปดพัน บาทไปแล้ว
ผมภูมิใจมาก
คุณภูมิใจในตัวคุณเองมาก
เพราะว่าคือผมนะฮะคือโดยแบบว่า คือผมเนี่ยไม่เคยจะมาอยู่ในรอบของควิดลาวเลยนะฮะ
อ่า
นี่ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
ที่ผมอยู่เป็นคนสุดท้าย
ครับ
แล้วก็หวังว่าในวันนี้ก็คือจะอยู่เป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับผม
อยู่ที่ความสามารถของคุณ
ใช่ฮะ
ต้องมาถามคุณปุ๊ดีกว่าจะให้คุณยืนเป็นคนสุดท้ายหรือไม่ต้องตอบให้ถูกภายในสิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณปุ๊ครับ ดอกไม้สีขาวมีกลิ่นหอมในช่วงเวลาเย็นหรือช่วงพลบค่ำ
ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ครับ หมดเวลา คุณตั๊กได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ยี่หุบ นะครับดอกยี่หุบ คุณปุ๊เวลาเราดูอยู่ทางบ้านเห็นคนเขาตกไปเรารู้สึกไง
รู้สึกเฉยๆนะครับ
รู้สึกเฉยๆแล้วตอนเนี้ย
รู้สึกแบบเสียวๆครับ รู้สึกแบบเสียวๆครับ
ได้ความเสียวไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สะสมไปแล้ว สามหมื่นแปดพัน บาทเหลือนักสู้อยู่เพียงสามคนบนเวทีนี้เท่านั้นใครจะเป็นเจ้าของเงินกองกลางกองนี้ไป ต้องติดตามกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ โอ้โห
ผมรู้
คุณตั๊กตอบว่า
ติงลี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคือ ถ้าคือ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวีโตโยต้าไฮลักซ์รีโว สี ที โอ เอ โนตแอนด์คลีน สนับสนุนโดย เค เอฟ ซี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แบรนด์รังนกแท้ ปลากระป๋องมงกุฎทะเล
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ยังอยู่ในรอบ Quick Round นะครับของนักสู้ทั้งสามคนที่เหลืออยู่พร้อมกับเงินกองกลาง สามหมื่นแปดพัน บาทใครจะเป็นเจ้าของเงินอย่างน้อย สามหมื่นแปดพัน บาทนี้กลับบ้านไปต้องมาลุ้นกันต่อในรอบต่อไปเริ่มที่คุณส้มครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ ชื่อตัวละครหนึ่งในเรื่องสามก๊กคู่ปรับของขงเบ้ง
เล่าปีกวนอู อะไรอ่ะ
เร็วครับเร็วครับ ไม่ใช่ครับ โอ้โห
ผมรู้
คุณตั๊กตอบว่า
ติงลี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคือ ถ้าคือ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมตอบผิดนะฮะ
อ่า
อย่าหันหน้าหนีครับผมบอกกับผมก็ได้ฮะ บอกมาก็ได้ฮะ
ทำไมคำถามนี้มันไม่เป็นของคุณนะ
อะไรนะ
คำถามนี้ทำไมไม่เป็นของคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันไม่ตัก
ติงลี่มันเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ คู่ปรับของขงเบ้งคือจิวยี่ครับ
โอ้จิวยี
จิว่ยี่
โอ้โห
ไม่ใกล้ติงลี่เลยพี่ตั๊ก
หน้ามัน
ยืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้จริงๆไม่น่าเชื่อโอ้โหส้มที่เราคิดว่าน่าจะแบบตอบได้ตอบไม่ได้นะครับข้อนี้
โอ้ย
รู้รู้หลายตัวแต่ว่าไม่รู้ตัวละครตัวนี้
โอ้โห เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ คุณส้มมีอะไรอยากจะฝากผลงานไว้สักนิดนึงก่อนไหม
ก็ฝากละครก็ถ่ายอยู่นะคะทางช่องเจ็ดลูกไม้ไกลต้นลิขิตลิศยาค่ะแล้วก็
อ่า
ฝากทุกคนถ้าคนทางบ้านอยากมารายการนี้มาเถอะค่ะไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะแบบเหมือนโชว์ความว่าเออเราโง่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเถอะมีแต่รู้กับไม่รู้แล้วก็สนุกมากลุ้นมากค่ะ
สนุกมากลุ้นมากและตอนนี้เสียวไหม
เสียวมากค่ะ
กลัวความสูงไหม
จริงๆไม่กลัวนะแต่กลัวแบบไม่รู้ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยต้องจะกลัวมาก
แล้วตอนนี้รู้ตัวไหม
ไม่รู้แน่ๆค่ะ
ไม่รู้แน่ๆเลย
พี่เอชวนคุยแบบนี้ไม่รู้แน่ๆค่ะ
จริงเหรอเอาลองมองคุณตั๊กสิมองคุณตั๊ก
ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สอง
และตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงสองท่านเท่านั้นพร้อมกับเงินกองกลาง สามหมื่นแปดพัน บาท
มา
คำถามต่อไปเป็นของคุณมุก ถ้าคุณมุก
เลย
ตอบไม่ถูกนะครับไม่ทันภายในเวลาสิบวินาทีเรื่องที่ไม่น่าเกิดก็จะเกิดขึ้นจนได้
คือต้องเรียกว่าผมเองนั้นก็น่าจะมีความเก่งกาจอยู่บ้าง
ครับ
นะฮะ
อยากให้คุณตอบข้อเมื่อกี้มากเลย
ครับ
ผมคงเห็นคนแบบมั่นใจและตอบวินาทีสุดท้ายว่าติงลี่
อ๋อติงลี่ ไม่มีอีกแล้วครับผมคอยดูแล้วกันนะฮะ
ครับ
เอ๊สงสารคุณมุกจังเลยเนี่ย
ไม่แน่ค่ะไม่แน่
อย่ากดดันอย่ากดดันคุณสติต้องมาก่อนสมาธิก็ต้องมา
เอาละครับ มาให้กำลังใจคุณมุกกัน จะตอบคำถามนี้ได้หรือไม่สิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณมุกครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น เบทาโกร Samsung Galaxy Tab เอส สอง
และตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงสองท่านเท่านั้นพร้อมกับเงินกองกลาง สามหมื่นแปดพัน บาท
มา
คำถามต่อไปเป็นของคุณมุก ถ้าคุณมุก
เลย
ตอบไม่ถูกนะครับไม่ทันภายในเวลาสิบวินาทีเรื่องที่ไม่น่าเกิดก็จะเกิดขึ้นจนได้ มาให้กำลังใจคุณมุกกัน จะตอบคำถามนี้ได้หรือไม่สิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณมุกครับ ภาพยนตร์กังฟูสัญชาติฮ่องกงนำแสดงโดยหลี่เหลียนเจีย
อะไรอ่ะ
เร็วครับ เร็วครับเร็วครับพูดออกมา
อะไร
คุณจะเท่ที่สุดถ้าคุณตอบได้ว่าคำตอบนี้คือ
เกียมกิมจีครับผม
คำตอบนี้นะครับก็คือเสี่ยวลิ้มยี่
ครับ ถ้าเกิดเป็นผมนะฮะ ผมไม่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับผม
คุณถ้าคุณไปยืนอยู่ตรงสองที่นั้นเนี่ยสองตำแหน่งนั้นคือไปแน่ๆแล้ว
คือขอบอกเลยนะว่าวันนี้นะฮะ แล้วก็เทปนี้นะฮะเป็นเกียรติประวัติของวงตระกูลของผมเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าผมนั้นสามารถอยู่ถึงคนสุดท้ายนะฮะในวันนี้ผม ต้องอยู่ในกินเนสบุ๊กแล้วครับผม ยิ่งใหญ่มากฮะ ยิ่งใหญ่มากครับ
เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับคุณมุกอยากจะบอกอะไรคนทางบ้านสักนิดหนึ่งไหม
ก็อยากจะบอกว่าความรู้สึกที่แบบอยู่ทางบ้านอ่ะเฮ้ยมันง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาใครตกก็รู้สึกแบบเป็นไงเนาะพอมายืนตรงเนี้ยบอกเลยว่าขาสั่นมากเลยค่ะ
กลัวไหมความสูง
ไม่กลัวค่ะแต่คือ
ไม่กลัวแต่หน้าตาตอนนี้หวาดกลัวมากเลยทีเดียว ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานให้กล้องสักนิดนึง
มันแบบ
ยิ้มหวานหวาน อ่ะมีอะไรอยากจะบอกถึงลูกศิษย์อนุบาลบ้าง
ก็ คุณครูมาสู้ได้แค่เนี้ยค่ะ คุณครูมาสู้ได้แค่เนี้ยค่ะ
นี่
คุณครูตกไปเรียบร้อยแล้ว
ตกไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ผู้ชนะในรอบควิกราวนะครับได้เงินสะสม สามหมื่นแปดพัน บาทตั๊กบริบูรณ์ นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับเขายังได้เงินค่าหัวที่เอาชนะแม็กวีรคณิตด้วยอีก
ครับ
ห้าพัน บาทรวมแล้ววันนี้นะครับคุณคนเดียวนะครับรับหล่อๆอยู่คนเดียว สี่หมื่นสามพัน บาท
เชื่อไหมครับว่า ชัยชนะนั้นเนี่ยมันช่างหอมหวานเหลือเกินนะครับ
ครับ
หันทางซ้ายก็หอมทางขวาก็หอมหอมทุกที่เลยครับผม
และผม
เวทีนี้นะฮะสิ่งสำคัญเลยนะฮะคุณเองก็ต้องเก่งด้วย
อ่า
แต่เก่งอย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีดวงด้วย
ครับ รับประกันเลยว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะต้องสมัครเข้ามากันเยอะมาก
โอ้
นะครับสมัครกันถล่มทลายเพราะขนาดแบบนี้ยังได้เงินกลับไปเลยอ่ะ
ครับ ถูกต้องครับ เรื่องของความเก่ง
ฮะ
มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้
ฮะ
แต่เรื่องของดวงฮะเป็นหลักแล้วครับตอนนี้
ต้องถามตั๊กนิดนึง
ครับผม
นะครับว่าตอนนี้เราหล่อแล้วเราได้เงินกลับบ้านไปแล้วเนี่ยปกติจะเดินลงไปหรือว่าอยากจะตกลงไปตามตามคนอื่นๆเขาอะครับ
ถ้าเกิดให้ผมเลือกได้นะ
ครับ
ผมเองก็เคยตกหลุมมาเนี่ยหลายครั้งแล้ว
ฮะ ครับ
วันนี้ผมขอ เดินลงจากเวทีไปครับ
คุณเลือกที่จะเดินลงเวทีซึ่งต้องบอกเลยว่า
ผมขอ
ไม่เคยมีใครใจอย่างคุณเลยนะ
ถ้าพูดสักขนาดนี้แล้วนะฮะผมขอเลือกตกครับ เอาลงสิ
เราชื่นชมในความสามารถของคุณ
อ่ะยังไม่ลงเองโถย
แต่คุณ คุณช่วยมองหน้าผมนิดนึง
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงที่ได้เงินกลับไป
เนี่ยก็ชวนคุยกันแบบนี้แหละ
ฮะ
ชวนคุยแป๊บๆอีกแป๊บหนึ่งอ่ะใจหายแป๊บเลย
ไม่จะได้บอกท่านผู้ชมไงบอกเออเนี่ยเราเราภูมิใจไหมได้เงินกลับบ้านไป
บอกเลยนะครับว่า มาเถอะฮะสมัครกันมานะครับผมคือขอบอกเลยว่ารายการนี้ไม่ยากนะครับผมแต่ว่าอยู่ที่ว่าเรานั้นนะฮะมีสติในการที่เรานั้นจะตอบคำถามได้หรือเปล่านะฮะสติต้องมีความกล้าด้วย แต่ว่าผมเองนั้นมีครบทุกอย่างครับผม
วันนี้
เก่งเหลือเกิน
ต้องบอกเลยว่า ไม่มีใครหล่อเกินตั๊กบนเวทีนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณตกลงไปแบบอย่างหล่อๆมองกล้อง
ใช่ฮะ
ยิ้มแบบหล่อๆ bye bye แบบหล่อๆแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณลงไปแบบหล่อๆเลย
ได้เลยครับ ผมขอมีท่าด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ
นะฮะ
ได้เลยครับ
เพราะว่าน้องแม็กเองก็มีท่า
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ผมขอมีท่าด้วยครับผม
ได้เลยครับ
ครับ แมงมุมลายตัวนั้น แมงมุมลายตัวนั้น
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับยามาฮ่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไฮรักซ์รีโวปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีน คิงพาวเวอร์เนสกาแฟโอโมพลัส เอฟ บี แบตเตอรี่สี ที โอ เอ และแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับสนใจอยากจะสมัครเข้ามาเป็นนักสู้ในรายการนะครับก็เข้าไปใน Facebook Fanpage Still Standing Thailand นะครับอ่านกติกาและรีบสมัครกันเข้ามาได้เลยพบกับความสนุกตื่นเต้นแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับ ทัพทีมอัญญเรน หากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คนรับเงินรางวัลไปเลยครับ หนึ่งล้านบาทตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand